ควรช่วยลดปริมาณหน่อยไหม
ไม่ตอนเนี้ยมารับกูด้วย
เราจะนั่งเรือไปหาไอ้ปันหรือเราจะ
<laughs>
ไม่เป็นไรครับตอนนี้เตียง
ต่อถนนไป
ตอนนี้แรมแค่1.7เอง ซื้อมา6
ทำไมอะ ซื้อมาเท่าไหร่นะ
6กิก
เดี๋ยวมึงก็ได้อีกปุนมึงต้องไปนรกอีกนะมึงยังไม่แสดงนรกกันนะ
มารับกูสักกันนะ กูมาขุดน้ำให้มันลงไปเล่นๆอยู่
กำลังหาวิธีไปรับไอ้ปันอยู่
ก็ขับเรือมาไง
ไอ้ปั้นอยู่ไหนเนี่ย
จุดเกิดเนี่ยเมื่อวานไปเข้าบ้านอะไรวินชี่เฮียอะไรอย่าง
บ้านวิน
ดึงคอ
ฮะ บ้านวินชี่
ดึงคอ
เกาะเชจู
อ๋อ เกาะเชจู วันนี้แม่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยดิปันเอ้ย ปัน
ไกลอะไกลอะไกลจัดเลยอะ
ปันกูขอ เลขนะ กูจะไปรับมึง
กดดูไงเพื่อน
F3
F3
พวกนั้นก็พอเดี๋ยวผมกลับไปปลูกเอง
ได้ เรียบร้อย
เมื่อกี้นี่เห็นต้นไม้ไม่ได้ซัดหมด
เห็นก็ตัดเฉย
แล้ว ไอ้ หลังข้างๆนะที่แบบว่าอยู่เป็นตับๆนะไม่ตัด <chuckles> มาตัดไอ้ตัวน้อยๆทำไมวะ <chuckles> ผมไม่เข้าใจพี่เลยเนี่ย <chuckles>
ๆทางนี้ปลูกไว้ใช้ไงก็เลยแบบเข้าใจว่ามีคนปลูกไว้ใช้เหมือนกันไม่ได้แบบตกแต่ง เห็นแถวเนี้ยมันไม่มีต้นไม้ชนิดอื่นเลยอ่ะ <laughs> จัดการ
มันมี พี่ก็ตัดแล้วไม่ปลูก <chuckles>
เนี่ยตอนนี้ได้ sapling ของตัว ซากุระแล้วเดี๋ยวจะปลูกให้ทั่วเลย
อาตีเห็นกูแล้วบอกนะกูยังไม่เห็นมึง
มึงต้องเห็นกูดิวะกูตั้งกระโดงขึ้นสูงอยู่
คือ มัน generate map ได้สุดตานึกออกใช่ไหม
มันกระโดงแบบไหนแบบเหมือนกับพุ่งขึ้นไป
เสา
ไม่ได้เห็นไกลขนาดนั้นปัน
เสา
ไอ้
มึงอยู่เลขอะไรอะกบ
โอเคกูอีกร้อยบล็อกเจอมึงละอีก100บล็อกก็ได้เจอมึง ต้องมาทางนี้ใช่ไหม หรือต้องมาทางนี้โอเคมาทางนี้ อาติหรือสู้ไหวเปล่าอาติ อ่ะกูเจอมึงละปันกูเจอมึงละมึงขุดลงมาเลยมึงขุดลงมาเดี๋ยวนี้เลย
สุดๆ เคเพื่อน
เอ้ยแต่ว่าเอิญ
ว่าไงพี่
ไอเสาไอ tower villager ข้างๆแม่งอะแม่งมีเป็น
ยูเทกาวทูพาร์ท
หลังบ้านอะ
เจอกันเสาร์นั้นกบ
โอเวอร์เลยนะ
เป็นถ้ำอะถ้ำเบ้อเร่อเลย
ไม่ต้องไปปันกูอยู่ใกล้ๆมึง
แบบ biome ถ้ำ
กูโดดลงมาแล้วกูก็กระแทกพื้นตาย
เสาค้ำไว้อะ
โอเคโอเคโอเค
ใหญ่จัด
อะไรวะปุ่น
หึ
อะไรวะ
อ๋อเออบอกว่าเจอ biome ถ้ำด้านหลังบ้านเลย
โอ้ยในความซวยยังมีความบรรลัยอยู่เอ้ยไม่ใช่
เจอเลยวะ
ฮัลโหลเปิ้ล
หืม
มาแล้วปัน
ที่ผม
ไปไปไป
Nether เราเจอปราสาทนี่
นี่
ได้เหรอ
Achievement Unlock
มึงเอาไป
โอเค
เอาไป เฮ้ยเอาเหล็กขึ้นมาได้ไหม <laughs> เอาดาบเหล็กไปแทนเอา
ไหนวะ
pickaxe เหล็กมา เอา pickaxe เหล็กมา
โอ้
pickaxe เหล็ก โอเค
ในความบรรลัยยังมีความดีอยู่เว้ย
นี่ เอาอาหารไปครึ่งหนึ่ง
โอ้
เชิบเชิบ เฮียจำหน้าตาประตูนรกไม่ได้เห็นนะ มันสูง3หรือสูง2วะเอิญ
สูง3กว้าง2
โอเค
กว้าง3ก็ได้พี่
กว้าง
กว้าง3ทำไม่พอดิ
งั้นก็กว้าง2ก็ได้
คือกูมีโอกาสเดียวกัน
มึงไปมี obsidian แล้วเหรอวะ
ถ้ามึงทำพลาดก็พายเรือกลับอ่ะพายเรือกลับมาง่ายเลย
มีที่ขุดเพชรปะล่ะ
พอมานะปันลุย
ถ้าบอกมีโอกาสเดียวคือไม่มีครับ
นำทางไปเลย
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวปันเดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้น
แก๊สเจอลงมากูว่าเจอแก๊สเลย
แก๊สแก๊สแก๊ส
วิ่งเลยกบ
เอิญขอเลขหน่อยเอิญ
2ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
กูต้องรอเลขจากเอิญ
โอ้โห
โอ้โฮ
ปันใช้ขวานดิปันใช้ขวานดิวะ
แตก
อันนี้พวกเป็นต้นไม้
กันหมดไอ้เหี้ยเอ้ย
ขอไปที่ปลอดภัยก่อน
เร็วๆเร็วๆกูหลบแก๊สอยู่ นี่กูจู๊เป็นดับดนเลยนะ
414 421.633
ปันจำจดก็ได้ใคร
อันนี้ต้องเอาแกน Y มาด้วยนะ นรกต้องเอาแกน Y มาด้วยนะ
ใช่
80 80
421.633
มึงพิมพ์มาก็ได้มึงพิมพ์มาก็ได้
แปด ลบ เดี๋ยวแคปไปเลยแคปไปเลย
แคปไม่ได้กูจะดูในเกมดิกูต้องวิ่งดูไอ้
ไม่ต้องดูมึงอยู่นิ่งๆก็ไม่โดนแล้วกบ
แป๊บนึง ทำไมพิมพ์ไม่ได้วะโอเคได้ละ
ไอ้ตี พร้อมนะ
ลั่น
สี่อะไร
ดุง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 
ทางนี้ สี่โอ้โห เดี๋ยวกูจัดเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูต้องขึ้นไปข้างบนก่อน
400บล็อกเองกบ
อาติกูมีปัญหาแล้วคือทางที่เราต้องไปอ่ะคือทางข้างหลัง
ก็นี่ไงกูขุดกูถึงขุดอยู่นี่ไง
อาติมันมีอีกปัญหาหนึ่งว่ะ
อ่ะพี่ว่าไงอ่ะ
ว่า
เดี๋ยวดูก่อนนะ
โอ้ ลาก่อนเพื่อน
ไปไหนอะ
เอ้า
ถ่าย
ไป
แล้วของก็อยู่ในตัวมึงหมดมึงมาตัวเปล่าไอ้เหี้ยพันไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูออกไปรับมันข้างนอก
เราอะ
มึงเอาประตูนรกมามึงว่าประตูนรกมา
เออเดี๋ยวว้าไป กูอ่ะกำลังจะไปนี่ ไปสร้างสะพานไปใช่ไหม แล้วกูกดผิด มันต้องกด control ป่ะ
ชิป
เออ shift น่ะกูไปกด control
เรียบร้อยวิ่งเลย
400 400คือ
เพื่อนกูพุ่งเลยฮะ
เออ
400คือด้านหลัง400แล้วแกน
มึงขุดดินต่อไปก็ได้
2 ลบ 200แป๊บนึงนะกูต้องไปหายังไงต้องอันนี้หมดก่อน โอเคแปลว่าทางนี้เราต้องเฉียงไปทางนี้มัน
มึงขุดไปได้ป่ะล่ะ มึงมีอะไรที่ขุดเร็วกว่านี้ไหม
อ๋อมีกูมีให้มึงแก้ตัวปัน อ่ะ เฮ้ยคิดไม่ได้อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวกู
โอ้โอ้
ต่อไปฮะ
โอ้โอ้
ของเดี๋ยวของมึงก็หมด กูขุดรอเลยดีกว่า
ไอ้ปันเดี๋ยว
จะได้ผัดกันขุด
กูฟาร์มไม้ก่อนกูมีขวานอยู่
เมื่อกี้กูขุดไม้ได้ประมาณเกือบ100 อันแล้ว
ส้นตีนแล้วเสือกตายนะ
เออ
ยอดจริงๆแล้วไม้
กูกดผิดไอ้เหี้ยมันต้องกด shift กูไปกด control
กูมีอยู่อย่างจำกัด
มันพุ่งเลย ก็นี่ไงกูถึงขุดดินไปช่วยมึงเนี่ยเพราะว่ากูขุดไม้ช้า ดินพวกนี้ขึ้นมาข้างบนเป็นไรปะ
ขึ้นมาข้างบนไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามันโดนแก๊สตีระเบิดได้แค่นั้นเอง
ไม่เป็นไร
ดินอะนะ
ใช่
ไม้ก็ระเบิดได้เพื่อน
ไม้ก็ระเบิดได้
ดีสุดก็คือหิน
หินในโลกของเราอ่ะดีสุด เฮ้ยหรือเรากลับไปที่โลกเราเราไปขุดฝั่งนู้นดีวะปัน ปันปันปัน ปันปันปันกลับไปที่โลกเราก่อนปัน แล้วก็ขุดหินฝั่งนู้นมาดีกว่า
กบมึงจะไปยากอะไรมึงก็ต่อต่อต่อไปเลยกูไม่เห็นแก๊สแล้วไม่มีแล้วไปไป
แหมโอเคโอเคกูเชื่อไอ้ปันกูเชื่อไอ้ปัน
เชื่อกูดิ กูไม่เห็นแก๊สสักตัว ตูม
ไปปัน ปันมึงต่อก่อนปันมึงต่อก่อน
เออผัดกันเนี่ย
เฉียงมันต้องเฉียงมันต้องเฉียงปันมันต้องต่อเฉียง เอ เอเสียงอะไรวะเมื่อกี้ ปุ่นเป็นเฮียอะไรปุ่น
ฮะเอาเสียงแก๊สไง
กูไม่ต้องการไอ้สัตว์
หมดละ
เพิ่มบรรยากาศให้เพื่อนไงเดี๋ยวแบบกลัวเพื่อนแบบ
โอเค ปันปันไม่ต้องขุดละปันไม่ต้องขุดละปันไม่ต้องขุดละ
ไม่คอนเทนต์ไม่ตื่นเต้นไง เดี๋ยวคอนเทนต์เพื่อนไม่ตื่นเต้นไง
ดูคุมเชิงให้กูนะคุมเชิงให้กูนะ
ไม่มี สบายสบายไม่มีแก๊สเกิด
แก๊สแก๊สแก๊ส
แต่ถ้ากูไปตีพิกแมนเนี่ยมีแน่
โอ้โหเฮ้ยอย่าไอ้เหี้ย Pigman ถ้ามึงไม่ใส่ทองมันก็ไล่ตีมันเลย
ไม่ pigman ปกติซอมบี้
เอ้ย Piglin ปะ
ซอมบี้ซอมบี้
อ๋อนั่นพิกอ๋อนั่น Piglin นั่น Piglin
อีกซอมบี้ ทั่วไป
ไอตัวนั้นมันคือตัวอะไรวะที่อยู่ข้างล่างอะ
ตัวเดินในลาวาได้เราต้องมีของขี่มันเราต้องเอาของอะไรสักอย่างมาให้มันกูจำไม่ได้ละ
เบ็ด ไก่เห็ดเห็ดฟ้าเบ็ดไก่เห็ดฟ้า
เออมันจะเหมือนหมูในโลกความจริงเราอะไรเงี้ยที่แบบขี่ได้อะไรเงี้ย ไป let's go
What
ไม้ในนรกทำทอสได้ไหม
ได้
ใช้ถ่านได้เหมือนกันใช่ปะ
เอาไปทำเป็นสติกเกอร์เหมือนกัน
ได้ ทำได้เหมือนกันมันเหมือนไม้ทั่วไปเลยเว้ย
โอ้ได้สติ๊กเหมือนกันโอเค
ยกเว้นจะบวก soul sand อ่ะจะได้เป็นไฟฟ้า แสนโวลต์
ไฟฟ้า ไอเอิร์น
ทางเข้าก่อน
ลบใช่ไหม ลบเท่าไหร่วะ
ที่ spacebar ดูได้เลย
ลบ200เกือบ400โอเคไปทีละฝั่งก็ได้เหี้ย
ผมหาวัตถุดิบทำยากัน เฉยใหญ่ขนาดนี้ต้องมีดิวะ
เราต้องตรงไปแล้วก็เฉียงไปด้วยอ่ะ
คือมันคือกูเอา
ปั้นนี่กันเลย
จะโงกหน้าดูกัน โอเคไม่มี มันทุบเราไม่ได้ปันนั้นนะ เออปัน นี่ ไว้ปักถ้ามันมืด
เอ้ย
กูอะเกลียดไมน์คราฟตรงไหนรู้ปะ
ตรงไหน
ตรงที่มันใส่เอฟเฟกต์อันใหม่เข้ามาพวกเอฟเฟกต์นรกเอฟเฟกต์ในถ้ำอะไรเงี้ย
อ้าวทำไมอะ
เล่นดึกๆแล้วหลอนนี่เหี้ย
กูปิดเพลงไปเดย
เดี๋ยวเราไปจอดฝั่งตรงนู้นกันดีกว่า จะได้ safe ๆหน่อย
จอดตรงไหนวะ
กูต่อเป็นบล็อกเดียวแล้วกันจะได้ไวๆ
เออบล็อกเดียวดิโหคือถ้าแก๊สมาไงก็ตายอยู่แล้วไง ไม่ต้องคิดมาก
คิดดิเหี้ย
อ๋อมึงใส่เกราะทอง
กูไม่ใส่เกราะทองเพื่อนอันนี้เสื้อ skin กูเลย
อ๋อ
เกาะมันไม่เสียดายเท่ากับเวลาที่ต้องเดินมาใหม่อะ <chuckles>
คือกูไปเกิดตรงนู้นไงกูไม่ได้เกิดตรงนี้ไงปัน
ตีเตียงมึงทิ้งก่อน ใครก็ได้ ถูกปะ ให้ใครก็ได้ไปตีเตียงมึงทิ้งอะจบแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาทำทางดีๆแล้วกันเอาตัวรอดไปก่อน
จะบอกว่า genius หรือจะบอกว่า เลวดีวะ
ไงวะ
มันใกล้เคียงกันมากเลย
คือมันก็ไม่ผิดอะ
ปันปักทอสเลยปักทอสตามทาง
ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ถูกอะ
เราจะได้ไม่หลง เราต้องไปลบ200แต่ว่า ข้างบนต้อง400ลุย
อย่าลืมนะ อยู่ใน 80 นะ
เดี๋ยวค่อยทำทางขึ้น เอาไปให้ถึงตรงใกล้ๆก่อน
ทางขึ้นดิ่งขึ้นเลย
ทำดิ่งขึ้นอยู่แล้ว
ดิ่งขึ้นเป๊าะ อ้าว ขุดไม่ได้ เหี้ย Obsidian
ลาวา obsidian อะไรขุดไปเป็นลาวาไหลตกใส่หน้าลงมา
เออ
เดินเดินยาวไปได้เยอะ
ไม่มีทางหนี <chuckles>
ไปตีเตียงไอ้กบเร็ว
พี่วิกกี้จะทำจริงนะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว
ขอบคุณที่บอก
กำลังคิดเลยเพราะหวังดี
หวังดีก็แย่แล้ววิกกี้
เอออยากให้เพื่อนกบได้คอนเทนต์
ไม่อยากให้เดินใกล้ๆอืม กลัวจะเดินไกลเป็นห่วง
ปัน
อี ฮะ
เรามีปัญหาวะ
ว่า
pickaxe กูจะหมดอายุไขแล้ว
มือเลยครับ มึงเคยเห็นมึงเคยดู Hunter Hunter ไหมกรกับคิรัวฝึกเนนอ่ะ
เรียบร้อย
เนี่ยมึงกับกูต้องมาฝึกเนนในสัตว์
ไปมึงไปฝึกเนนก่อนเลยสัตว์ไป มึงทุบมันก็ไม่ได้เสร็จอยู่ดีวะมึงไปฝึกเนนก่อนเลยสัตว์
กูไปฝึกเนนก่อนนี้อ่ะ
อ้าวไอ้ปัน ไม้ ใช้ชั่วคราว
ก็ยังดีดีกว่าฝึกเนนด้วยมือไอ้
ไปฝัดกันเดี๋ยวกูครับไม้รอว่ามันต้องใช้เยอะมากๆ
ฝึกเนนฝึกเนน
แม่งเอ้ย ชีวิต
ก่อนกับคิรัวฝึกเนน
ใครเป็นกรใครเป็นขี้รัวมึงเยอะกูเดี๋ยวนี้ กูขอเป็นกรแล้วกันนะถ้าจะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อ้าวก่อนนั่นนายเหรอ
ฮะเดี๋ยว
นี่ไงก่อนกูโดน
เออเรียบร้อยตบไปไฟพิกลิน
แล้วมึงไปโดนซอมบี้พิกแมนตุ๊บได้ไงวะนะ
อ่ะ
แตก
บ้านเอิญยังไผ่ดกอยู่ดีอยู่ไหมอะแบบที่แบบดกจนมันแบบเดินผ่านไม่ได้อะ หรือว่าจงใจ ไผ่รอบบ้านอะ
ไผ่มันเดินได้นะนาวิกกี้
เหรอมันเดินผ่านได้เหรอ
ใช่
ไปลองไหม เดินเดิน <laughs> อยู่คนเดียว โคตรแย่
ถ้าเหนื่อยแล้วก็สับกันนะปันนะ
เออเน้นกูเยอะไม่เป็นไร ฝึกเน้นก่อน
โดนแบดต่อ
อ่ะ
ไอเอิญลูปไม่หยุด
เงียบเลยเอิญ
มา
นั่งสมาธิเอาชีวิตรอดอยู่ตอนนี้
มันอันนี้ก็มันกำลังนั่งสมาธิเรียกเรียนอยู่ป่ะ
ฝึกมันฝึกเน้นอยู่
หรือไม่ก็กำหมัดดิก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 อยู่
ร้อนอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้ปันถ้าหิวแล้วบอกนะ
เออ แต่อยู่ในนรกความหิวไม่ลดเลย
ไม่รู้ว่ะ
ลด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 เพื่อนลดเพื่อนเดี๋ยวก็ลด
เหรอ
ลดเหมือนกันลดเหมือนกัน
เดี๋ยวกูเองมา มาหมดแล้วมา มึงก็พูดก็ได้เนาะมึงก็อยู่ที่เดียวกู
อ่ะ
<laughs> มึงลืมเหรอเพื่อนมากระโดดโดดโดดอะไรเงี้ย
ไม่รู้เห็นคนเล่น Minecraft ชอบทำ
ปันปัน ปัน ปันปันปัน
ว่าไง
ออกขวาทางนี้ทางนี้นี่พอขุดอย่างนี้เลย
เออ
ขุดทางตรงนี้ ไม่ขุดทางตรงไปทางเดียวกูดิ เดี๋ยวเราไปเลี้ยวประมาณ200แล้วค่อย
อ่ะไปฝึกเน้นต่อมึงอะ
ฝึกเนนี่ต้องเรียกเจ้าวาดมาด้วยไหม
เน้นไม่ใช่เนนไอ้เหี้ย
นั่นเนน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ข้างบนมีหมูซอม เฮ้อ
เปิดไปแก๊สวิวตูมอัดรูไอ้สัตว์
คนหน้าเดือดร้อนไม่ใช่กูกูพูดแค่นี้
เฮ้ยมีขวานเพชรเนี่ยเราอะ
ใช่ใช่อย่าไปมองหน้ามันนะอย่าไปมองหน้ามัน
มึงไม่ มึงไม่ไปเอามึงไม่ไปตี Enderman วะ
อย่าไปมองหน้ามันนะเราจะตี Enderman ทำประแสงปืนของง้าวอะไรอะไรเพื่อน
มันมี Ender Pearl นะทำให้เดินทางได้ไวขึ้นไม่ใช่เหรอ
เออ
โยนแล้ววาบวาบเงี้ย
เฉียบ เฉียบ
ระวังนะแม่งเอ้ยกบกูเจอหมีแพนด้าแล้ว
เอามาทำอะไรได้มีแพนด้า
แต่ตอนนี้กูต้องเอาชีวิตรอดจากสไปเดอร์แมนก่อน
เออ วิกกี้ฉลาดว่ะ
เอากูสงสัยไง
ไอ้กบมันชอบ ไอ้กบมันชอบเก็บสัตว์ไง
ไม่ ตี Enderman แล้วเอา Ender Pearl มาปา
เพื่อ Ender Pearl ปลาแล้วเลือดลดมึงรู้เปล่า
อืม
แปะไอ้นี่เจ็บนะ
อ๋อเหรอ
แรงกระแทกอะไรยังคงอยู่นะครับ
<chuckles>
ปาลงลาวาไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละ
โอ้โห
ใน Nether
ก็แปลว่าเราก็เสีย Ender Pearl ใช่ไหมหรือเสียชีวิตด้วย
เสียชีวิต
<chuckles> เสียชีวิตอ๋อ
มากกว่า Ender Pearl ก็ชีวิตนี่แหละ ในนรกทองอย่างเยอะเลย
ใช่เพราะว่าซอมบี้ที่เป็นหมู่บ้านหมูอ่ะ มันชอบทอง
เอาทองกลับมาด้วยนะจะเอาทำหลังคาบ้าน
ช่างมันก่อนปันตอนนี้เอาชีวิตรอดให้รอดก่อน
<laughs>
กูว่าไอเอิญแตกรัวแล้ว
เงินแตกรัวเหนื่อยตายเฮีย
จะเช้าแล้ว
ถ้าเราปักและนี่ใส่ลาวามันจะเปลี่ยนทิศปะ
ไม่ที่จริงอันนี้เช้าแล้วแต่แค่ฝนมันตกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องหาเรื่องนะไม่ต้องหาเรื่องได้สัตว์
เอาเหรอ
ไอ้ปันแม่งหาคอนเทนต์ให้กูไม่พักเลยเหี้ย มาเลยเพื่อนมาเลย โอเค200กว่าแล้วอีกนิดอีกไม่ไกล
แล้วไอเอิญมันแตกรัวขนาดนั้นแล้วเราไปหามันเราจะรอดเหรอวะเพื่อน
มันพยายามเข้าไอ้นี่อยู่เว้ยมันพยายามเข้าไอ้ปราสาทใน Nether อยู่ มันเลยแตกรัวๆซึ่งเราไม่ต้องเข้าปราสาทใน
อ๋อ
Nether ไง เราแค่ไปให้ถึงแล้วก็ warp ตรงนั้นกลับบ้านไงเพื่อน จะปีนขึ้นหรือเรือเจาะไปเลย
เช้าแล้ว
ปีนขึ้นไปครับ
ครับผม
ไปดิ
ทอดไปก่อนนะ เฮ้ยเจอปราสาทในโอ้ปันถอยปันถอย
ปราสาทนี้เอิญอยู่เปล่าไปหาเอิญดิเรียบร้อย Enderman เนี่ยแบบ
ทำไมมันตีกูวะ Enderman อะ
ไปจ้องหน้ามันใช่ไหม
มึงอย่าไปจ้องไปจ้องหน้ามัน
ไม่ได้จ้องเลย
ไม่แค่เอาเมาส์เลื่อนผ่านมึงก็โดนไปแบบมึงแบบผ่านหางตาหน่อยมึงก็แบบไอ้เหี้ยนี่หาเรื่องอะ
อ๋อ
มันเก๋าจัดอะ
ไอสัตว์
มองหน้าหาเรื่อง
มันเก๋าจัดอะ ปันต
เอาเหรอพ่อหนุ่มอะไรเงี้ย
นักเลงใช่ปะ
ามทางมาได้ใช่ไหม ตามทอสมา
ได้ ตามทอสเหรอ
ไอ้ปันโดน Enderman ไม่อะไรหรอกตอนนี้กูเจอตัวที่ปัญหากว่า Enderman แล้ว
ตัวอะไรวะ
Ender Girl
โคตรเหี้ยเลย
กูเจอไอ้นี่ไงกระดูกดำอ่ะ
<laughs> มันตัวอะไรอะกระดูกดำ
อ๋อ Wither Skeleton เนี่ย มันคือกระดูกถือดาบแล้วตีตีแล้วเราจะฮิวเลือดไม่ได้สักพักหนึ่ง
ใช่
อุ้ย
แล้วปัญหาคือกูอ่ะ
ฮิวเลือดไม่ได้จบชีวิต
มีแค่ดาบหิน
สู้ได้มึงก็เนี่ยมึงก็บล็อก
อยากได้หลุมศพแบบไหน
ไอ้ไม่ตัว Wither Skeleton มันสูง3บล็อกนะเว้ยมันก็บล็อกสองบล็อก บล็อกวอลหัวมันอะใช่มันก็เดินมาหามึงไม่ได้แล้ว
เชื่อกูถึงแอชเชตแล้ว เพราะว่าปราสาทนี่แม่งแดกเกิน200บล็อกแน่ๆปุน กูลงปราสาทก่อนเดี๋ยว
Terrible Fortress
เฮ้ยตรงนี้ต้องมาแล้วแน่เลย
มาแล้วเว้ยเพื่อน
อาติ หลบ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 ข้ามหลบข้ามมานี่ก่อนหลบข้ามมานี่ก่อนอาติเอา ดาบ
ว่าพี่
เอิญกูมาในปราสาทอ่ะมันมีกล่องที่เปิดแล้วอ่ะของมึงปะ
ติดไฟปะล่ะ
เจอตัวไฟด้วยเดี๋ยวตอนนี้
เจอท็อตปะ
เจอทอนแล้วเจอทอนแล้ว
โอเค ก็ใช่แล้วล่ะ
แล้วปราสาทเดียวกันแหละมันทางผ่านน่าจะทางผ่านพอดีหรือว่า
สู้กองไฟคืออะไรได้ไอ้นี่ครับ
ได้แท่งไฟมา
โอเค
ไหนกบลองวิ่งผ่านกูดูดิวิ่งผ่านได้ปะ
กูทิ้งขยะแป๊บ
เหี้ยไม้โอ๊กไม้สนดำอยู่ไหนวะ
ที่อยู่ตรงไหนวะ
พายเรือมากี่บล็อกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย5,000บล็อกไม่เจอสนดำเลย
ไอ้เหี้ยไปหลังบ้านกูเจอเลยปุน
อ่ะใช่เหรอ
ใช่ เอิญ
เหี้ยหลังบ้านมือไหนเนี่ย
ปุ่น
เฮ้ยกูเจอชื่อเอิญแล้วปันกูเจอชื่อเอิญแล้วปัน
เออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เย้
นี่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  อยู่นี่อยู่นี่
เอิญ
อ้าว
เอาชื่อไปไหนวะ
ขึ้นไปขึ้นบันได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 มา
ได้หนึ่งมุกได้หนึ่งมุกได้หนึ่งมุกได้หหนึ่งมุก
เออ
เย้เราพายปันกลับบ้านเอิญเจอนี่ยังได้เห็ดนรกยัง
เอ ได้แล้วพี่ได้แล้ว
ข้าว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 
เอา เอิญทางกลับไปทางไหน
โอเค
อ่านดีกว่า
ชิบหายแล้ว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 อย่าไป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 
มาเดี๋ยวกูเอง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  ไอ้ตีมึงอะไม่ระวังไว้พวกกูลุยได้พวกกูอยู่แถวนี้
เมื่อกี้เห็นไม่เมื่อกี้เห็นตัวดำๆอยู่เมื่อกี้
ไม่ใช่เดี๋ยวกูเอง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 
นั่นไง
โดนขวานมึงโดนขวานสามทีมึงตาย ใครตีกู ไอ้ตีสัตว์
ไม่ใช่กู ไม่ใช่กู
มีแค่มึงคนเดียวเท่านั้นเมื่อกี้
ไอเอิญ ดอกเมื่อกี้เอิญ
งั้นมึงสู้เองเลยสัตว์เชิญ
ไม่ใช่กู บอกไอเอิญนี่เหี้ย
ตีไปตีตีฟรีตีไปตีฟรี
ไปพี่ทางสะดวกแล้ว
ไป ข้างด้านซ้ายมี
วิ่งวิ่งวิ่งไม่สะดวกแล้วไม่สะดวกแล้วไม่สะดวกแล้ว <chuckles>
เร็วให้ไว วิ่งไปเร็ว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 
ไม่เป็นไรตามผมมา
ไอครับมันน่าจะทำสวรรค์บ้างเนาะ
เออ มีแต่คนขอไอ้สัตว์
<laughs>
อ้าว ว่ามันน่าจะเป็นเขากำลังทำอยู่มั้งแต่ยังไม่ปล่อย
อันนั้นคือข่าวปลอมเพื่อน
ไม่หมายถึงแบบเขาน่าจะกำลังทำอยู่แหละ
เพราะมัน ปันมา
ประตูสวยเว้ย
Welcome to home
หมายเวิล
ทำสไวโว
ไปหานอนเตียงใครสักคนหนึ่ง